บ่แตกได้หลายครับ
บ่แตกได้หลาย
พลิกไปหมด พลิกมาอีกนิดหน่อย หน่อยหนึ่ง
เอาละครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมบั้งไฟล้านนะครับ ของค่ายมหาโหดนะครับ พาพี่น้องข้ามฝั่งมาฝั่งอำเภอน้ำยืนนะครับ บ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ นี่คือบั้งไฟล้านนะครับ อยู่ในการเตรียมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ มาติดตามกันนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านมื้อนี้นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตำบลบุเปือยนะครับ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะ นี่คือบั้งไฟล้านค่ายมหาโหดนะครับ
ที่นี่อย่างเดียว
ทีมงานบั้งไฟล้านนะครับ กำลังเคลื่อนพลเข้ามานะครับ เอาเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งเชือกขาวทั้งรางนะครับ
ไปใช้สถานที่วัดจอดรถ
มหาโหดมื้อนี้นะครับพี่น้อง ติดตามนะครับ
100 บาท
สำหรับบั้งไฟล้านนะครับ
รถข้างหลังสถานีก็จอดข้างท่านนะ แต่ว่าพี่น้องก็ไปเสีย อันนี้ก็เลยให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดไปไล่
นครเสาเหล่า หน้าแปด มื้ออื่นเด้อท่านเด้อ มาแน่นอน ฟ้าหลังฝน สี่ตำบล ท่าน สจ. ประเสริฐ ตังลุย โจ้ สายทอง ลูกชายผู้น้อย อื่นให้พี่น้องมา ถูกรายการโดยพ่อน้ำที่ ซิมีซิมี บวกน้องแดงคนเมืองตัง เขาร่วมงานทำงานกับสิ่งอื่น
เอาละครับ บั้งไฟล้านครับ นี่คือ
ปัจจัยมาแล้ว
ไฮไลท์ของงานมื้อนี้นะครับ สำหรับบั้งไฟล้านนะครับ น็อตทองคำลูกชายผู้น้อยแบกออกหน้าเลยนะครับ นี่คือไฮไลท์ของมื้อนี้นะครับ เรามาติดตามนะครับ โอ้ย จะเป็นงามนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านมื้อนี้นะครับ สัดส่วนนั่นงามเหลือเกินนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านมื้อนี้นะครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านมหาโหด จ้อใหญ่ จ้อบั้งไฟล้านนะครับ
พ่อใหญ่ดอน บ้านห้วยสำราญ พ่อใหญ่ดอน ดอน
มัดดีๆ เด้อ มัดดีๆ เด้อ เจ้าถิ่นแหละ เจ้าถิ่นแล้วดิ
บ่แตกได้หลาย
บ่แตกได้หลาย ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เป็นไงวะคุณ
เอามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านมื้อนี้นะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานนะครับ ของใหญ่นะครับ ของใหญ่ ลุ้นระทึกแน่นอนนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ สองเส้นสองสายนะครับ บั้งไฟล้าน
ทีมงานนครเสาเหล่านะครับ เจรจาการตลาดด้วยกันเร็ว ไว้ก่อนนะครับ การตลาดเลย การตลาดเลย
ยับกล้องไหม มันยังยับกล้องไหม ยับกล้องอีกคันนึง ยับกล้องอีกคันนึง อีก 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 เดี๋ยว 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 ดึงไปก่อน ดึงไปก่อน ดึงได้บ่ ดึงได้บ่ ดึงอีกบ่ เอา เอา
นี่มาต่อจังซี่นะครับ คุยนครเสาเหล่านะครับ ทีมงานสี่ตระกูลนะครับ เตรียมด้วยกันเด้อ สี่ตระกูลออกมาเลยนะครับ เตรียมตัว หลังจากนั้นน้องกัปตัน ปิดท้ายรายการด้วยเสี่ยถานะครับ ปิดท้ายรายการด้วยเสี่ยถา อ่ะ มือเทผู้น้อยจุดบั้งแรกเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่ากรรมการอยู่ไกล บ่เห็นหงกลับก่อนนะครับวันนี้
ถ้าพ่อรอดมาหานายกแน่ พ่อรอด ปัจจัยมาแล้ว ปัจจัยเยอะ
อย่าบอกเด้อ เอารอบๆ ข้างทางเบิ่งก็ได้เด้อ ปลอดภัยนำ
เอานาทีระทึกใจนะครับ สำหรับ
เรียบร้อยนะครับ
บั้งไฟล้านมหาโหดนะครับ
พร้อม
ไปตัวเลข 200
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย มหาโหด เอาละ ถือว่าเยียบ เนียบ เนียบมากๆ นะครับ สำหรับบั้งไฟล้านนะครับ โอ้โห เอา เบิ่งกันก่อนนะครับ เบิ่งกันก่อนนะครับ เอา ขออนุญาตหมุนกล้องนะครับ หางขาดจับเลาเด้อ หางออกแล้ว หางออกแล้ว เอาหางเสื่อนลงมาอยู่หั่นนั่น หาง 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 หาง
หางมันฉีกนะ
หาง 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 ตึม
โอ้ย โอ้โห
เอาไปเบิ่งเลาต่อ
ปลอดภัยบ่ เอา ถือรถ ถือรถ อาการป่วยนะครับ บอกว่าระวัง ระวัง อย่างเงี้ยนะครับ ถือรถไปเด้อ
เลายังควันปูดปูอยู่นะครับ
เอาตัวนี้ก่อนให้มันปลอดภัย
เอาไปก่อน อันนี้ชิ้นนี้นะ หางมันแตกฉีก จับเลาครับ หางมันฉีกซื่อๆ ครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปนี่ ฉีกก็ต้องถือรถนะครับ รถเก๋ง
จับเหลานะครับ จับเหลา
อันผู้ยืนอยู่รถนะ จะได้ยังโมโหได้โมโหไปที่หน้ารถ เอามา เอาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ 100 คะแนนผ่านไป
เอา 100 แล้ว 100 แล้ว
จับเหลาครับ จับเหลา จับเท่านี้ละนะครับ
จับเหลางอแงงอแงอยู่นี่
110 ผ่านไป
เอา 110 แล้ว โอ้ สูสีมากๆ นะครับ
ได้ทุกวีนะครับ ได้ทุกวี
สูสีมากๆ นะครับ
สบายใจ เบิ่งนำกัน เห็นนำกัน ก็เบิ่งนำกัน
นี่นะครับ เหลาแวบๆ แวบๆ ลงมาอยู่นี่นะครับ ดำๆ
ผมเองได้เบิ่ง ได้เบิ่งที่นี่นะ เห็น
สูสี สูสี
เบิ่งมาเรื่อยๆ ทางท่านนายกนะครับ มาเบิ่งรถให้เพิ่นแน่ ท่านนี่ล่ะ อยู่หน้ากรรมการนี่ ชัดเจนนะพี่น้องสบายใจนะครับ
ได้ทุกวีครับ
ตอนนี้ 140 คะแนนผ่านไป
140 แล้ว ได้ทุกวีครับ ได้ทุกวี
เด้อท่านเด้อ 50 ผ่านไป
50 ก็ผ่านแล้ว
เบิ่งนะครับ
ได้ทุกวีครับ ได้ทุกวี
การบ่ไกลครับ บ่ไกล 60 ผ่านไป
60 ก็ผ่านแล้ว
เบิ่งนะครับ ชัดเจนครับ รายตา นี่ 70 ผ่านไป
70 ก็ผ่านแล้ว
ตามลงมา
เวลา
175
175 นะครับ 175 เด้อ บั้งไฟล้านมหาโหดนะครับ สุดยอดเลย 175 นะครับ